พร้อมบันทึก เรียบร้อย
ใส่เกือบเนี่ย
ไม่เป็นไร
โอ้ย เป็นยังไงเป็น เห็นแตะบกเพชรแล้วบ่ใส่เกือบยักเสียนี่อีเปิมอีเปิมอยู่ แต่ขนาดย่างเท่านี้ยังบ่กล้าใส่ฮอดเกือบเลยโอ้บ่ นี่ก็ยังขนาดย่างแค่ก้าวเดียวต้องใส่เกือบเลย
โอเคครับ
ใส่รองเท้าเลย
เราดูนะครับว่าจะสำเร็จไหมโอ้โหมี3ขีดนะครับไม่สำเร็จก็เกินไปแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับมีทั้ง2ขีด3ขีดนะครับพี่น้อง มันต้องสำเร็จเราจะทำให้ได้ ดร.มานพวงศ์คำ กับศาสตราจารย์พิภพวงศ์คำเราจะทำให้ได้
เอาไข่มาเป็นไข่วะดิ แม่เลยบอกไอ้น้ำตาล
ไอ้น้ำตาลไม่ต้องมายุ่งเลยนะ ไอ้น้ำตาล มึงไม่ต้องมายุ่งเลยนะไอ้น้ำตาลนะ ชอบเล่นแบบแรงไอ้น้ำตาล กระโดดทีแล้ว
มันสิ พี่นางว่ามันสิลืมว่าซั่น ตั้งแต่กับสกายทอดมันแอง ก็ว่ากันหมาเนาะ ก็ฮักคือเก่าหรอบ่
อย่างนี้ อย่างนี้มันก็น่ารักนะแต่มันชอบปีนเกลียวชอบเป็นขี้กาก
บ่
เล่นแล้วมันลาม
ตั้งแต่มาขี้เหี้ยก็ฮักอยู่เด้ตั้งแต่ผมเห็นมันสมสารมากอะ เขากินได้ปั่น
เมตตาไป
ทดสอบทดสอบลูกเทนทดสอบ ทดสอบ สองภูมิใจเสนอ สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่อยู่ข้างหน้า มื้อนี้เจ้าพญาครีมโอ้ โอ้นี่โอ้
อะไร
โอ้ยังไง สวัสดีครับ
โอเค